XLS 924,000 บาท พร้อมชุดแต่งรอบคันจะหล่อขนาดไหนมาชมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้พบกับผมครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมรถแต่งหล่ออีกหนึ่งคันครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่น XLS นะครับ ราคาไม่ถึงล้านครับ ราคา 924,000 บาท พร้อมชุดแต่งนะครับ มีชุดแต่งอะไรบ้างมาชมกันเลยครับ ชุดแต่งคันนี้ครับที่ใส่ให้เป็นชุดแต่ง Victor รอบคันนะครับ ใส่กระจังหน้าทรง V2 แล้วก็ใส่เป็นตัวไฟสิวสีขาว 3 ดวง โลโก้ครับคันนี้ใส่เป็นตัวโลโก้ม้าสีเงินให้ งานกระจังหน้าตัวนี้นะครับ รุ่นนี้จะมีตัวไฟ LED ด้านข้างมาให้พร้อมนะครับ มาดูด้านบนกันบ้างครับ ตัวนี้จะมีสกู๊ปนะครับ ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงใหม่นะครับ งานของคิงคานะครับ เล่นตัวอะคริลิกเรนเจอร์ตรงฝากระโปรงเพิ่มความโดดเด่นเพิ่มความสปอร์ตให้นะครับ รุ่นนี้นะครับ XLS ไฟของเขานะครับจะเป็นตัวไฟ LED นะครับ มาพร้อมไฟ C-Cam เอกลักษณ์ของ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งกลางวัน ไฟ Daylight ไฟ Daytime ไฟส่องสว่างกลางวันนะครับ ในส่วนของสเกิร์ตกันชนด้านหน้าใส่เป็นตัวสเกิร์ตทรง V2 นะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตตัวนี้สามารถเล่นสีนะครับทำเป็นเฉดสีสีขาวตัดสีดำครับ ด้านล่างจะมีตัวโลโก้ Victor มาด้วยนะครับ ซุ้มล้อครับ ซุ้มล้อตัวนี้มาพร้อมงานของ Victor นะครับ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้ว คันนี้ได้ทำเป็นตัวสีดำด้านนะครับ ลูกค้าทำเป็นเฉดสีก็คือทำเป็นเฉดสีดำด้านให้แบบนี้เลยครับ ล้อนะครับเปลี่ยนใหม่ ล้อเปลี่ยนเป็นขนาด 20 นิ้ว หน้ากว้าง 9 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Offset 0 ครับ แม็กที่เลือกใช้ครับเป็นงานของ A นะครับ ลายขีดเงิน มาพร้อมยางนะครับ ตัวนี้เป็นยาง d s นจิ AT นะครับ ขนาดยาง 275 55 R20 ครับ ตัวชุดแต่งมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม คิ้วกันศาสตร์ เบ้ากันรอย ครอบไฟหน้า ครอบไฟท้าย ตัวนี้มีให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ต่อมาครับ มาดูในเรื่องของตัวราวหลังคา ราวหลังคาตัวนี้ใส่เพิ่มเติมให้นะครับ เพิ่มความสปอร์ต ตัวนี้ให้ความหล่อดุดันแบบสไตล์แบบเหมือนตัว Wildtrak นะครับ ตัวนี้ใช้งานจริงไม่ได้นะครับ ติดตั้งเพื่อความสวยงามครับ มาดูภายในกันบ้างครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ เครื่องยนต์ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร หน้าจอดิจิตอล 8 นิ้ว หน้าจอกลาง 10 นิ้วนะครับ เบาะรุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับนี่เฉดสีจะเป็นเบาะหนังเลยครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับผม มาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ในส่วนของด้านท้ายครับตัวนี้ใส่เพิ่มเติมนะครับ เป็นตัว roll bar นะครับ เป็น roll bar เหล็กงานของ Outlander นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงขายาวมาพร้อมไฟเบรกด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับ เพิ่มความโดดเด่นด้วยสติกเกอร์นะครับ พี่ๆสามารถเลือกลายได้นะครับ ทางเรามีให้เลือกมากกว่า 100 ลาย ไฟท้ายครับ เปลี่ยนให้ใหม่เป็นไฟท้าย Full LED นะครับ ฝาครอบกระบะท้ายตัวนี้ใส่เพิ่มเติมให้นะครับ เป็นตัวฝาครอบกระบะท้ายแบบครอบโลโก้ แต่เว้นกล้องไว้นะครับ ตัวนี้จะมีกล้องหลังกล้องถอยมาจากโรงงานนะครับ ตั้งแต่รุ่น XLS ขึ้นไปจะมีตัวกล้องมองหลังเวลาถอยให้ด้วยนะครับ การทำเฉดสีก็ทำเป็นตัวสีขาวตัดดำนะครับ ในส่วนอะคริลิกนะครับ เพิ่มเติมให้ครับ ตัวนี้ปกติแล้วจะเป็นตัวปั๊มนะครับ ปั๊มมาจากโรงงาน แต่ว่าเราก็ใส่ตัวอะคริลิก เพิ่มตัวอักษรนูนตัวนี้ให้ลูกค้า กันชนท้ายเหล็กครับเปลี่ยนให้ใหม่ ของเดิมจากโรงงานตัวนั้นจะเป็นตัวกันชนท้ายแบบพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะใส่เป็นตัวกันชนเหล็กให้ลูกค้าเป็นของ Outlander เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีตัวไฟสปอตไลท์เวลาถอยให้ด้วยนะครับ แล้วก็เสริมตัววงโอเมก้าสีแดงให้แบบนี้เลย ตัวนี้สามารถลากจูงได้จริงด้วยนะครับ เป็นไงครับพี่ๆครับ Ranger XLS 924,000 บาท ราคาไม่ถึงล้าน ได้สเปคแบบดีๆ ได้ออปชั่นแบบดีๆ ชุดแต่งรอบคันฟรีแบบนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อตองได้เลยครับ เบอร์โทร 084 713 8838 แล้วก็ช่องทางต่างๆ เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปให้นะครับ พี่ๆสามารถทักเข้ามาสอบถามในเรื่องของโปรโมชั่นชุดแต่งของแถมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า รับรองผมมีรถหล่อๆมารีวิวให้พี่ๆชมอีกแน่นอนครับสวัสดีครับ